โรบินสันเงาะบางกะปิครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
14 วันครับ2อาทิตย์
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
เงาะบางกะปิ
อยู่ที่ซ้อมที่ค่ายสอสมหมายเลย
ครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างไฟต์นี้
จำไม่ได้
ก็พวกในค่ายพี่ๆเขาเหรอ
ครับ พี่เพื่อนครับ
ก็คือช่วยๆกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ 13ครับ
เราต่อยมวยมารวมทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
จำไม่ได้ครับ
ก็เยอะอยู่เนาะ
ครับ
แล้วเรา สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
167 68
น้ำหนักไปปล่อยไฟต์นี้มาประมาณกี่กิโลครับ
ไปปล่อยอยู่58 59ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับยอดกังวาน
ครับ
ยังไม่เคยเจอกันเลย
ไม่เคยครับ
เอาไฟต์แรกด้วย
ครับ
แล้วเราได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ดูแล้วครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนยังไง
บางแข้งซ้ายครับ
ก็คือค่อยๆไปเรื่อยๆเนาะพอเราหยุดไปทั้งหมดที่กี่เดือนเนี่ยของเรา
นี่เดือนที่5ครับ
ตั้งแต่โควิดแล้วก็ต่อยเสร็จแล้วไฟต์ล่าสุดแล้วก็หยุดยาวเลย
ครับ
อ่ะงั้นฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ขอเชิญช่วยเชียร์โรบินสันเงาะบางกะปิด้วยครับ
เต็มที่แน่นอนเนาะ
ครับ
ครับขอบคุณมากน้องชาย